เก็บบ๊วยหน้าบ้านมาทำเหล้าบ๊วยญี่ปุ่นของดีปีละครั้งเท่านั้นจ้า สวัสดีค่ะพอลลี่นะคะ วันนี้พอลลี่อยากเล่าเรื่องของการทำเหล้าบ๊วยญี่ปุ่นค่ะมิถุนายนของทุกปีจะเป็นช่วงที่บ๊วยสุกเต็มที่
คะ ค่ะ
ต้นบ๊วยต้นนี้อยู่หน้าบ้านค่ะ เก่าแก่มาก แต่ยังออกลูกดกทุกปีเลยบ๊วยปีนี้ก็ใหญ่มากเช่นกันค่ะ
ลูก
ขนาดเท่าลูกปิงปองเลย ตอนเก็บบ๊วยนี่เพลินมากๆเลยนะคะ เก็บไปเรื่อยๆเลยค่ะจากนั้นก็คัดลูกสวยๆมาล้างทำความสะอาดให้ดีใช้ไม้จิ้มฟันแงะตรงตูดดำๆของบ๊วยออกป้องกันเชื้อราด้วยนะคะ
ค่ะ ใช้
ทำความสะอาดดีๆค่ะ เพราะว่าเราทำเองกินเอง ขั้นตอนนี้ใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะ แต่ก็ใจเย็นทำไปเรื่อยๆค่ะ
คะ
จนเสร็จเป็นขั้นตอนที่ขี้เกียจที่สุดแล้วในการทำเหล้าดองบ๊วย แต่ก็ของดีมีปีละครั้งเท่านั้นค่ะ เสร็จแล้วก็ซับให้แห้งค่ะ เตรียมกวดโหลสะอาดฉีดแอลกอฮอล์สำหรับอาหารให้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ง่ายมากค่ะ ใส่บ๊วยลงไปสลับชั้นกับน้ำตาลกรวด จะหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ แล้วก็ราดเหล้าดองบ๊วยญี่ปุ่นลงไปเทให้ท่วมลูกบ๊วยพอดีค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาให้แน่นเก็บไว้ประมาณสามเดือนขึ้นไปค่ะ
ค่ะ